ส่องคอมเมนต์ชาวเน็ตเกาหลีหลังข่าวลือลิซ่าจ่อไม่ต่อสัญญากับ YG ชาวเน็ตเกาหลีแห่แสดงความเห็นหลังกระแสข่าวลือสนั่นหวั่นไหวว่าลิซ่า BLACKPINK เตรียมไม่ต่อสัญญากับ YG ต้นสังกัด โดยสัญญาจะหมดลงในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งกระแสข่าวดังกล่าวส่งเอฟเฟกต์อย่างแรงให้หุ้นของ YG ดิ่งลงอย่างต่อเนื่อง โดยชาวเน็ตเกาหลีแสดงความเห็นว่า เธอเป็นลิซ่าเมื่ออยู่กับ BLACKPINK แต่ลลิสาที่ไม่มี BLACKPINK จะทำให้เธอถูกลืม โดยส่วนตัวแล้วไม่เคยสนใจไอดอลหรือนักร้อง แต่ไม่เคยพบว่าลิซ่านั้นมีเอกลักษณ์หรืออะไรเลย หยุดคิดเรื่องนี้กับสมาชิกต่างชาติ และปล่อยเธอไป จนถึงตอนนี้เธอได้เงินแล้ว ให้เธอตระหนักว่าเมื่อเธอจากไป เธอจะไม่เหลืออะไร นอกจากทำงานเป็นคนดังในประเทศไทย เธอจะไม่ได้ออกโซโล่เดี่ยวในเกาหลีใต้ อย่าใช้เงินเพื่อพยายามรั้งสมาชิกที่ไม่ต้องการอยู่ต่อ ทำไมต้องรั้งเธอไว้ เธอก็แค่หาเงินทั้งหมดนี่และส่งกลับบ้าน เพียงแค่ปล่อยให้เธอไป ถ้าเธอต้องการไป สมาชิกเหล่านี้จะถูกลืมในไม่ช้า หลังจาก YG เปิดตัวเกิร์ลกรุ๊ปกลุ่มใหม่ BLACKPINK อยู่ที่ปลายทางอาชีพของพวกเขาแล้ว ในอีก 3 ปี พวกเราจะไม่เห็นพวกเขาในทีวีอีกต่อไป ฉันยังไม่เข้าใจว่าทำไมผู้คนถึงโกรธที่เธอจะไป เธอจะปฏิบัติตามเงื่อนไขสัญญาของเธอ เธอมีสิทธิ์ทุกอย่างที่จะจากไป หากเธอต้องการ และเธอยังไม่ได้บอกว่าเธอจะไปเลย พวกเขายังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณา ฉันคิดว่าความเห็นมากมายนี้โลกแคบมาก ดูเหมือนว่าไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกแฟนๆอินเตอร์ คุณคุ้นกับการอ่านข่าวเกาหลีเท่านั้น จะบอกให้ว่าลิซ่าสบายดีแม้ว่าเธอจะจากไป ซึ่งนั่นมันเป็นด้านที่เราต้องการให้เธออยู่ต่อ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับสมาชิกต่างชาติเสมอ เราเห็นไอดอลกี่คนที่ได้รับชื่อเสียงและความมั่งคั่ง พวกเขาที่นี่เพียงเพื่อกลับไปยังประเทศบ้านเกิดของพวกเขาในฐานะโซโล่และล้มเหลว ลิซ่าแค่ยอมแพ้และสานต่อความสำเร็จของพวกคุณกับ BLACKPINK เอาเข้าจริงลิซ่าเป็นสมาชิกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในระดับสากล และเป็นนักเต้นที่ดีที่สุดของกลุ่ม ปัญหาสำหรับเธอคือความนิยมของเธอมีพื้นฐานจากชื่อ BLACKPINK เมื่อเธอทิ้งชื่อนั้นไว้ข้างหลังแล้ว ฉันไม่เห็นอาชีพระยะยาวของเธอ ชื่อเสียงระยะสั้นในขณะที่คุณยังเด็ก ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดเธอก็ต้องอยู่กับ BLACKPINK เพื่อรักษามันไว้ ฉันคิดว่ามันน่าสนใจที่จะเห็นว่าเธอจะเป็นอย่างไรต่อไป หากว่าเธอเลือกที่จะจากไป BLACKPINK จะสามารถดำเนินกิจกรรมต่อไปได้เหมือนเดิม ฉันต้องการดูว่าอิทธิพลของลิซ่าจะแพร่กระจายไปได้ไกลขนาดไหน หรือแค่ชื่อเสียงของเธออยู่ในขอบเขตของ BLACKPINK ดังนั้นปล่อยเธอไปและมาดูกัน มันจบลงแล้วสำหรับ BLACKPINK และลิซ่า หากพวกเขาแยกทางกัน คุณคิดว่าลิซ่าจะโด่งดังระดับโลกโดยไม่มี BLACKPINK จริงหรือ เธอมีผู้ติดตามมากที่สุด แต่นั่นอยู่ในการทำงานร่วมกับ BLACKPINK ฉันคิดว่าตัวเลือกที่ดีที่สุดคือการต่อสัญญา แต่มีเงื่อนไขที่จะรับประกันอาชีพที่เป็นอิสระมากขึ้น